ครับต่อไปกรณีที่คนร้าย มีเชือก สายไฟหรือว่าสายรองเท้าโบทุกอย่างที่มันรัดคอได้นะครับ โดนรัดคอตายมาเยอะแล้วนะครับ รัดคอตัวหน้าก่อนปึ๊บรัดคอ รัดคอรัดไปเลยรัดไปเลยปึ๊บจับอย่างนี้ครับนะเขารัดไปก็ดึงแบบนี้หายใจไม่ออกเพราะฉะนั้นเราจะรีบจับมือตัวเองแบบนี้ดึงบีบเข้ามาแคบๆตรงนี้ บีบเข้ามาแคบตรงนี้นะตรงนี้เอาเขาดึงไป ดึงไม่ได้ครับเราหายใจได้เป็นตัววีอยู่เป็นตัววีหายใจสบายๆเลย เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จับเชือกแล้วก็แทงลูกกระเดือกไปเลยแทงหูแทงตาไปเลยถีบไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเราหายใจได้อยู่นะครับ ด้านหน้านะครับ ถ้าเป็นด้านหลังล่ะ โดนด้านหลังมันกันหันมาปุ๊บล็อกแขนปุ๊บเห็นไหม นี่เป็นตัววี มันจะหลุดเลยมันจะหายใจได้นะครับดูใหม่รอบช้าๆนะครับดูนะ เอี้ยวตัวมาปัดมือผ่านตูดตัวเองมาปุ๊บผ่านก้นมาปุ๊บขึ้นนี่ จับแขนตัวเองแบบนี้แค่นี้แหละ เขาดึงก็ไม่มีผลนะหายใจได้สบายนะหายใจได้อยู่นี่ตีศอกเลยหันมาหาตีเข่าตีศอกโป๊ะต่อยไปเลยนะครับ สำหรับเชือกนะครับอีกท่าหนึ่งที่นอนอยู่ เชือกก็มีท่าแบบว่านอนหลับอยู่เขามารัดคอทำไงรัดคอ รัดคอไงก็ตื่น รัดคอไงก็ตื่นตื่นก็จับไว้เลยครับนี่จับไว้อย่างนี้ไปเลยจับเชือกไว้อย่างนี้ ดึงไม่ได้หรอกจับอย่างนี้ก็ได้นี่ดึงไม่ได้หรอกเนี่ยเห็นไหมพอดึงไม่ได้ปั๊บปัดหน้าตีถีบเลยถีบเข้าเลยถีบเข้าเลย นะครับ โอเคครับ